สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับวันนี้วันที่ 3 เมษายนครับเราคุยกันถึงเรื่องของการระบาดโควิด -19 นะครับเพื่อที่จะเก็บเป็นบันทึกไว้ อันนี้สัปดาห์ที่ 3 ที่เราคุยกันนะครับตัวเลขในสัปดาห์นี้เนี่ยในอเมริกาอยู่ที่ประมาณเกือบ 300,000 เคสแล้วนะครับในขณะที่เมืองไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 เคส แล้วก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของเหตุการณ์สำคัญๆที่เกิดขึ้นในอเมริกาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 สำหรับคนที่อาจจะสนใจว่าเอ๊ะทางอเมริกาเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเป็นสำหรับคนที่ดูในอนาคตย้อนกลับมาดูว่าเหตุการณ์ในช่วงนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศมีผู้ติดเชื้อ 100,000 เคสสัปดาห์นี้แค่นิวยอร์กรัฐเดียวนะครับ 100,000 เรียบร้อยและเรื่องน่าเศร้าก็คือว่าจำนวนคนเสียชีวิตในอเมริกานะครับต่อวันเนี่ยเกิน 1,000 คนแล้วนะครับแน่นอนว่านิวยอร์กเป็นรัฐที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะที่สุดนะครับก็เป็นรัฐที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะที่สุดด้วยหลายคนอาจจะเห็นภาพจากข่าวหรือโซเชียลมีเดียนะครับว่ากองทัพเรือสหรัฐเนี่ยทำการส่ง USNS Comfort ก็คือเป็นเรือที่เป็นโรงพยาบาลที่มีความจุ 1,000 เตียงเข้ามาเทียบท่าที่นิวยอร์กซิตี้ในสัปดาห์นี้ภาพในโรงพยาบาลของนิวยอร์กตอนนี้เนี่ยนะครับดูน่ากลัวมากๆก็คือคนไข้ล้นนะครับนอนอยู่ตามทางเดินแพทย์และพยาบาลทำงานหนักมากๆโดยที่พวกเขานั้นเนี่ยอุปกรณ์ป้องกันตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีนอกจากนั้นแล้วนะครับบุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านไปใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวได้นะครับเขาจะต้องแยกตัวออกมาเพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อจากตัวเขาเองไปสู่ครอบครัวก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้ทำงานหนักหนาสาหัสมากๆแล้วก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยครับตอนนี้เนี่ยผมเห็นจากข่าวนะครับว่าโรงพยาบาลเกือบทุกที่ในนิวยอร์กนะครับได้ทำการสั่งเอารถบรรทุกที่เป็น unit แช่เย็นสำหรับใช้ขนเนื้อนะครับเอามาไว้ที่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเพื่อที่จะใช้สำหรับใส่ศพผู้เสียชีวิต เพราะว่าห้องเย็นที่เขามีนั้นมันไม่พอแล้วครับและจำนวนผู้เสียชีวิตต่อวันที่ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 เนี่ยนะครับมันจะไม่ลดลงครับคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยรัฐบาลกลางสหรัฐก็ให้ข่าวนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างดีที่สุดเป็น best case scenario เนี่ยจำนวนคนตายในประเทศนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 250,000 คนแน่นอนว่าบนโลกใบนี้เนี่ยไม่มีอะไร perfect นะครับเพราะมันควบคุมยากมากตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยอาจจะสูงกว่าตัวเลขที่ประมาณกันไว้นะครับก็จะไปใกล้เคียงกับประมาณ1ล้านหรือ2ล้านคนที่เขาคาดการไว้ตั้งแต่ตอนแรกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กได้ให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าจำนวนของเครื่องช่วยหายใจที่เขามีอยู่เนี่ยนะครับมันจะหมดภายในอีกประมาณ6วันหลังจากที่เครื่องช่วยหายใจมันหมดไปแล้วมันมีไม่พอกับจำนวนผู้ป่วยเนี่ยนะครับอัตราการเสียชีวิตก็จะสูงขึ้นเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อย่างที่เราเห็นในอิตาลีดังนั้นเนี่ยตอนนี้เครื่องช่วยหายใจก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีมูลค่าสูงมากๆเพราะว่าทุกรัฐกำลังพยายามที่จะซื้อให้ได้เยอะที่สุด ในขณะที่ตอนนี้มันมีไม่พอสำหรับทุกคนแน่นอน ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมันจะมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งครับที่สามารถใช้ได้ในยามสงคราม คือประธานาธิบดีสามารถที่จะสั่งให้บริษัทต่างๆ หยุดผลิตสินค้าที่ตัวเองผลิตนะครับแล้วก็ให้มาผลิตอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการใช้งานในสงครามได้ แล้วตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อยากจะให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเอากฎหมายตัวนี้ออกมาใช้เพื่อที่จะบังคับบริษัทให้ผลิตหน้ากากและก็ผลิตเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยทำให้รัฐบาลสามารถที่จะควบคุมทั้งการผลิต แล้วก็การแจกจ่ายให้เหมาะสมได้ แล้วรัฐบาลก็จะสามารถควบคุมราคากลางได้ด้วยนะครับทำให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยไม่สามารถที่จะปั่นราคากันขึ้นไปได้อีก แน่นอนว่าการทำแบบนี้มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ แต่อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่สั่ง ทีนี้ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเรื่องที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือว่ามันผ่านมาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับแล้วก็เริ่มทำการสั่งให้อยู่บ้าน social distancing ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผลกระทบจากการทำ social distancing แล้วก็ stay at home เนี่ยจะเริ่มส่งผลกับข้อมูลในตั้งแต่วันนี้แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ เราจะดูกันว่าข้อมูลเนี่ยมันลดลงหรือเปล่าจำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันลดลงไหม เห็นไหมครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลช้า มาตรการที่เราลงไป 2-3 สัปดาห์เพิ่งจะมาส่งผลตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำมาตรการใหม่วันนี้ กว่าเราจะเห็นผลก็ 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า แล้วตอนนั้นนะตัวเลขมันไปไกลแล้วนะครับ ดังนั้นการที่ผู้นำจะตัดสินใจอะไรจะออกมาตรการอะไรเนี่ยจะต้องทำให้เร็วครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยมันก็จะช้าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะติดเชื้อกันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เคสนี้เนี่ยเห็นได้ชัดในอเมริกานะครับ อเมริกาแบ่งออกมาเป็น 52 รัฐ แต่ละรัฐเนี่ยมีผู้ว่าการรัฐเป็นของตัวเอง แล้วแต่ละรัฐเนี่ยบริหารจัดการเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน บางรัฐบอกว่า stay at home บางรัฐไม่ได้บอก ตัวอย่างเช่นรัฐฟลอริดานะครับ ซึ่งเป็นรัฐท่องเที่ยว นึกภาพไม่ออกให้นึกถึงหนังที่มีไมอามี่อยู่ในนั้นนะครับ ไมอามี่อยู่ฟลอริดา ผู้ว่าการรัฐฟลอริดาเนี่ยห่วงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของเงินรายได้นะครับมากกว่าเรื่องโควิด -19 ก็ไม่สั่งให้อยู่บ้านสักทีเปิดชายหาดนะครับทุกคนไปเที่ยว spring break แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้นะครับไม่ได้มีการจำกัดว่าห้ามออกนอกบริเวณอะไรอย่างนั้น ตอนนี้เนี่ยฟลอริดามีจำนวนผู้ติดเชื้อ 10,000 เคส ซึ่งแซงหน้ารัฐที่มีผู้ติดเชื้อรายแรกอย่างวอชิงตัน แล้วก็รัฐที่ใหญ่อย่างแคลิฟอร์เนียไปเรียบร้อยแล้วนะครับวอชิงตันกับแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาไม่ให้ออกจากบ้านเลยนะครับในขณะที่ฟลอริดาปล่อยฟรี ตอนนี้เนี่ยแซงไปเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะมาทีหลังช้ากว่ามากๆ ผู้ว่าการรัฐของฟลอริดาเนี่ยเพิ่งสั่งปิดเคอร์ฟิว stay at home นะครับเมื่อวัน 2 วันก่อนนี่เองนะครับหลังจากที่ตัวเลขมันเยอะขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วมันถึงหมื่นแล้วครับผมคิดว่ามันก็จะยากหน่อย นี่เป็น case study ชั้นดีนะครับเราจะได้เห็นผลลัพธ์จากการบริหารจัดการของแต่ละรัฐเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นในสัปดาห์หน้าแน่นอนครับ มาถึงตัวเลขของเมืองไทยบ้างนะครับ สัปดาห์นี้ 2,000 สัปดาห์ที่แล้ว 1,000 ก็หมายความว่า 1 สัปดาห์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 1 เท่า ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งโลกเวลาเขาเพิ่มเนี่ยเขาจะเพิ่ม 2 เท่าทุกๆ 3 วัน เราเพิ่ม 2 เท่า 7 วันเลยนะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยตรงตามจริงก็ถือว่าเรายังโอเคอยู่นะครับ ตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามข่าวที่เมืองไทยโดยละเอียดนะครับ เพราะว่าผมจะต้องตามข่าวที่นี่โดยละเอียด แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็หวังว่ารัฐบาล จะประสบความสำเร็จกับการจัดการกับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ โอเคละคุณอาจจะไม่ชอบรัฐบาล ผมก็ไม่ได้ชอบรัฐบาลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมมาจากใจจริงว่าผมอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จในการพาเราฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จ เราจะตายกันหมด ผมเข้าใจครับว่าวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยมันบริหารค่อนข้างยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานอาชีพของคนไทย ว่าเขาประกอบอาชีพอะไรยังไง พื้นฐานลักษณะพฤติกรรมแล้วก็นิสัยนะครับ บางอย่างมันควบคุมกันค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ได้แต่หวังนะครับว่าเราจะพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยจำนวนคนที่ลงทะเบียนว่าตกงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่กี่แสนคน ตอนนี้เกิน 10 ล้านแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเมืองไทยเราชัตดาวน์ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละครับ มันก็จะหาเงินไม่ได้ไม่มีอาชีพ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดเราพ้นโควิด -19 ไปเนี่ยเราเจอพิษเศรษฐกิจอีกรอบแน่นอน ถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะพร้อมหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมคงจะลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า หวังว่าจะได้คุยข่าวดีกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย